สวัสดีครับ อยู่ในเกมไมน์คราฟต์ จะพูดคุยกับท่านผู้ชมนั่นเองครับ และตอนนี้นี่คือคลิปแรกในเกม เป็นคลิปแรกนะครับ จะมาเล่นเกมอีกสองสามเกม ก็คือ ไมน์คราฟต์ ไมน์คราฟต์และโรบล็อก ดัง โรบล็อกกับบาลกา นั่นเองครับ การจัดคลิป กินอาหารแป๊บนึง จะลงคลิปนะครับ ไม่อยากจะลงคลิปยาว เป็นหวัดหน่อย และลงคลิปนะครับ เล่นไมน์คราฟต์ เอาชีวิตรอดไปเรื่อยครับ นี่คือคลิปแรก วันนี้ ขอกดติดตามได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ